การชนมันชื่ออีกชื่อว่าอะไรนะพี่มีมีชื่อเดียวเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วครับกับ YouTube ช่องพเนจรข่าวครับ ก็เดินทางมาตั้งไกลครับ ไม่ได้ไกลมากจากเมือง ตอนนี้ผมอยู่นครนายกครับท่านผู้ชม ตอนนี้ดูพี่ชายผมครับ พี่ไพศาลกับพี่ไพโรจน์ครับแหมตอนนี้ขึ้นไปเขื่อนครับเขื่อนขุนด่านที่นครนายกครับผม ดูครับมากับ มากับจิ๊บโอ้โหไม่ธรรมดาครับจิ๊บไม่ธรรมดาดูครับ ดู มากับคนท้องถิ่นหรือคนที่อยู่พื้นเพครับพี่ไพศาลมาเที่ยวบ้านพี่เขา แล้วก็เดินทางมาเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านครับ
เขาเลย
ดูครับทางขึ้นเขื่อนขุนด่านท่านผู้ชมดู
โอ้เขาเลย
ก็คือเป็นภูเขาแล้วครับ มาที่บ้านพี่ไพศาลพอดีเมื่อกี้เนี่ยผมเดินทางไปนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนข่าวก็เดินทางมามีอะไรหยิบจับขายได้ก็ขายกันไป บ้านพี่ไพศาลมีแกมีที่ดินจะขายครับเพราะว่าพี่เขาก็ต้อง ให้เงินของลูกสาว ลูกสาวแกจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกครับผม แต่จำเป็นจะต้องแบ่งที่แบ่งทางออกมาเพื่อขายให้ครับ ก็ไปดูที่แกแล้วสวยมากเลยครับท่านผู้ชม ก็ขายไม่แพงด้วยครับ มีโฉนดพร้อมครับท่านผู้ชม แต่นี่แหละครับบรรยากาศนครนายกที่พี่เขาก็ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปดูเขื่อน เนี่ยฮะ
คนคง
นครนายกครับใกล้กรุงเทพสวยงามมากครับ
ไม่เคยขึ้นมาเนี่ยเดินมาแต่เห็นแต่อยู่น้ำน้ำ
อ่าแต่พี่ไม่พี่เคยมานะแต่ไม่ได้เคยขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่เคยขึ้นมา
ไม่เคยขึ้น
เออไม่รู้ว่ามันต้องขึ้นมาตรงนี้ด้วย
เนี่ย
เนาะ
อานิสงส์จากพี่ไพศาล ทำอานิสงส์มาดีพี่ไพศาลพาขึ้นมาเลยดูพี่ไพศาลขับจี๊ปครับท่านผู้ชม รถในฝันของผมเลยคันนี้
โอ้ยอยู่ยอดเขาเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ของขายเต็มเลยครับของขายเต็มเลยท่านผู้ชม ก็คือเป็น
อยู่ยอดเขาเลยเนี่ย วันนี้วันจันทร์คนก็เที่ยวกันเต็มเลยนะเนี่ยดูขนาดวันนี้วันจันทร์
วันจันทร์คนเที่ยวเต็มเลยมีรถรถกอล์ฟไฟฟ้าให้ด้วย
โอ้โหเสาร์อาทิตย์จะขนาดไหนเนี่ย
เขื่อนขุนด่านก็น่าท่องเที่ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาเที่ยวด้วยครับแล้วก็มาชมเมื่อกี้ผมลืมเก็บคลิปไอ้ที่ของพี่เขาใครสนใจก็ติดต่อมาทางช่อง YouTube ผมได้ครับ ก็ขายราคาโทรมาคุยกันได้ครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างก็ติดต่อมาได้ครับ ซื้อเป็นที่พักผ่อนซื้ออะไรสบายมากเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะพี่เขาจะจอดรถแล้ว
จะถ่ายคลิปให้ดู
อ่าเจอ เจอแล้วครับเจอแล้ว ที่จอดรถ มากับจิ๊บครับท่านผู้ชม จิ๊บรุ่นอะไรนะครับพี่ เชลกีครับเชลกี แต่สภาพสวยมาก แล้วก็นุ่มด้วย มาแล้วครับพี่เขามาแล้วพาลงไปดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูรถแกก่อน รถแกสวยมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว ผมให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยคือรถในตำนานครับจิ๊บพาขึ้นมาถึงเขื่อนขุนด่านเลยครับท่านผู้ชมดูครับท่านผู้ชม ดูครับ แต่นี่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับผมมาเป็นวันจันทร์นะท่านผู้ชม เนี่ยมาเป็นวันจันทร์แต่คนเที่ยวเยอะมากครับดูท่านผู้ชมท่านผู้ชมดู พาไปดูที่พี่ไพศาลด้วยแล้วก็ที่สวยด้วยสวัสดีครับพี่ไพศาลนี่พี่ไพศาลนี่ดูครับรถพี่ไพศาลนะครับเนี่ย เนี่ยฮะ พี่ไพศาลแกยังหล่ออยู่เลยคือยังหล่อยังหนุ่มพี่ไพศาลแกจะขายที่มีที่ให้ขายนะครับที่ตรงข้างล่างแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บคลิปมาเดี๋ยวผมจะแปะคลิปคู่กันกับคลิปที่ผมถ่ายบนเขื่อนขุนด่านให้มาพี่เดินทางนี้ครับ นี่ฮะมากับ ลูกพี่ ผมครับพี่ไพศาลดูครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เราแวะกินข้าวที่ข้างล่างมันจะมีร้านร้านหนึ่งอยู่ที่นครนายกแล้วก็อยู่เซนเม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 ืองด้วยแต่เราไม่ได้เก็บภาพร้านอาหารร้านนั้นอร่อยมากครับ ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลงไป
ต้มเลือดหมูสามสาว
เออต้มต้มเลือดหมูสามสาวแยกสามสาวที่นครนายก มันเป็นถิ่นที่แบบว่าคือ อร่อยแล้วก็บอกตรงๆว่าได้เยอะด้วยครับท่านผู้ชม ราคาก็ไม่แพง ดูครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศคลิปของ เขื่อนขุนด่านให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โหสวยมากครับดูดิครับท่านผู้ชมสวยมาก เออ
ไปไหนมา ขึ้นหมอเป็นลำเหรอพี่
นี่ฮะ
ไปคนอ๋อไปคน
ดูท่านผู้ชม โอ้บรรยากาศนี่สวยกว่าธรรมดาผมเดินทางประเทศลาวกับพี่
พอผ่าขึ้นเต็มไม่ไหว
พี่ต้นพี่ไพโรจน์เดินทางไปถึงหลวงพระบางเดินทางไป สวรรณเขตเดินทางไปปากซันก็
มีน้ำ
บรรยากาศ
อ๋อ
ก็ถือว่าสวยแต่รู้ไหมครับว่าประเทศไทยเราสวยกว่านั้นเยอะเลยครับท่านผู้ชม
เขื่อนเก่าอยู่ตรงนู้น
ดูนี่นี่ท่านผู้ชมดูเขื่อนขุนด่านครับ
นั่นน่ะเขื่อนเก่าเห็นไหม นั่นน่ะเล็กๆกันนะเขื่อนเดิมเขื่อนดั้งเดิมเลย
อ๋อเห็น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  เห็นอ๋อที่เป็นเหมือนกำแพงอะนะเออ
นั่นน่ะกำแพงนั่นแหละเล็กๆไง
ดูดูครับท่านผู้ชม
มีแค่เนี้ย
ใช่
นี่นครนายกครับท่านผู้ชมนี่คือนครนายกครับ ดูสวยมากครับผม เนี่ยพี่คนท้องถิ่นเขา นี่แหละนครนายกครับเดินเดินไปทางนั้นพี่
เวลามันขึ้นมาถึงไหนพี่เวลามันขึ้น
ที่ตรงนี้ครับขึ้นมานี่เลย
โอ้
ตัวตัวนั้นอ่าตัวนั้นเป็นเรือเสียค่าใช้จ่ายไหมพี่ตัวนั้น
คนละสองร้อย
อ๋อคนละสองร้อยอ่ะ
เขื่อนเก่า
โอ้โหบรรยากาศท่านผู้ชมดู
แล้วเขื่อนเก่าแล้วน้ำมันอยู่ยังไงพี่
ไม่ไม่ไม่มีมีแค่ฝายรถน้ำนิดเดียว
เขาก็ไม่ได้ตักตรงนี้ไงเขา
อ๋อมีแค่ฝายมีแค่อะไรด้วย
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านทั้งหมดนะ
จมอยู่ในนี้
เป็นอะไรพี่
ตรงนั้นมีเขื่อนนู้นครับเคยขับรถเก๋งไปเที่ยวไป
อ๋อนี่พี่เขาคนท้องถิ่น
ไม่เก่งผมไม่โดดน้ำเลยน่า
ดูบรรยากาศนี้ได้เลย
อ๋อเป็นฝ่ายเฉย
เออ
เออถึงขวาย
นะเด็กช่างกลเนี่ย
ให้มาห้าสิบล้านแล้วทำได้ไปกี่ตังค์แล้วท่านก็บ่นบ่นน่าดูเลย
อ๋อ
ตรงตรง ให้ทำใหม่
เรือเช่าสองร้อยครับเขื่อนขุนด่านแล้วก็นครนายกใกล้ๆกรุงเทพครับท่านผู้ชมเดินทางมาแค่ร้อยโลเองขับสบายๆประเทศไทยที่
ไอ้ตรงที่ไอ้เขื่อนใหม่ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ ไปดูเขื่อนใหม่ดิ
อ่ะอันนี้เขื่อนใหม่ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดินไปทางนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดู
แค่เฉพาะเขื่อนใหม่ก็ยี่สิบปีได้มั้ง
นี่ครับท่านผู้ชม ดูครับขนาดวันจันทร์ครับคนมาเที่ยว ต้องบอกตรงว่าสวยมาก ไปตรงนี้ พี่ไพศาลแกเป็น เจ้าหน้าที่ของประปาเก่าครับ แกรู้หมดเลยแถวนี้ประปงประปาอะไรทั้งหมดเลยฮะ แล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาชมก็มีที่ดินขายครับของพี่ไพศาล แกจะให้ทุนการศึกษาลูกไปร่ำเรียนที่เมืองนอก
เขาเหมือนเดิม แล้วถ้าเป็นเขานะพี่นะก็นั่งรอบเลย
ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะคลิปคู่กันลงไปเดี๋ยวพี่ไพศาลจะเก็บคลิปมาให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงคลิปคู่กันไปกับที่มาเที่ยวกับเขื่อนขุนด่านครับ นี่ท่านผู้ชมดูครับ
โอ้ยน้ำขึ้นก็ขึ้นเต็มนี่เลยเหรอโอ้ยน่ากลัวลอยน้ำใช่ไหมพี่ อ๋อนี่ไงระดับน้ำ
นี่ครับท่านผู้ชมสวยมากครับ ใกล้ๆกรุงเทพมาเที่ยวได้สบายเลยฮะท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดู
ตรงนี้ก็เป็นถนนไปได้มีถนน ก็ถ้าเรารถเนี่ยเขาจะขึ้นพาไปสันเขื่อนไปดู
ตัวนั้นตัวนั้นเป็นแนวเขาใหญ่เหรอพี่
ใช่ครับ
เขาใหญ่ทั้งหมดเลยนะพี่
ติดต่อเขตติดต่อ
เขตติดต่อทั้งหมดเลย แต่อย่างว่าบ้านคือ คนที่นี่ก็คือ เอ่อชาวสวนครับไม่ว่าจะเป็นไร่ส้มไร่อะไรต่างๆแล้วก็นครนายกก็น่าอยู่มากเลยครับ ที่นี่ไม่มีโรงงานครับผมให้เป็นที่แบบ คือไม่มีสิ่งปลูกสร้างหรือไม่มีโรงงานอะไรทั้งนั้นครับ แต่ผมผ่านไปที่
ดีนะที่ไม่มีโรงงานไม่ได้ธรรมชาติตลอด
ที่ของพี่ไพศาล ก็เลย
ถ้ามีโรงงานเมื่อไหร่นี่โอ้โหน้ำเสีย
ไม่มีโรงงานเลยนะครับพี่
เออน้ำเสียน้ำอะไร
ก็คือผ่านมาพี่เขาพาไปดูที่ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะเดินทาง ไปที่บ้านพี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี่เรามาถึงเขื่อนแล้วฮะเนี่ยท่านผู้ชมดูดิฮะ บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้ห้ามออกนอกบริเวณ อย่าไปทำอะไรที่มันแปลก นะ ท่านผู้ชมดู
เขาเก็บไว้แล้วขึ้นไปดูก็ได้
ดูครับใครแวะผ่านมานครนายกเขื่อนขุนด่านครับ วิ่งมา เส้นทางบ้านพี่ไพศาลด้วย
ไปดิเดินไปดู ไม่ไม่เดี๋ยวพี่จะไปทางนี้
เอาพี่จะไป
เดินไปดูสันเขื่อนเนี่ยเออเดินไปถ่ายพาท่านผู้ชมไปดู
โอ้มัน มัน มันไกลเดี๋ยวพาผู้ชมไปดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่เขาจะไปตรงนู้นก่อน ตรงนี้ ดูครับ ท่านผู้ชมเนี่ยดูดู ครับ เนี่ยเขื่อนขุนด่านครับท่านผู้ชม เขื่อนขุนด่าน ดูครับ ดูครับ ใครที่แวะผ่านมาเที่ยวนะท่านผู้ชมเขื่อนขุนด่านครับนครนายกครับใกล้กรุงเทพไม่เท่าไหร่ อาหารอร่อยก็แยกสามสาวครับมีร้าน ต้มเลือดหมูสามสาวนะครับมีติ่มทรงติ่มซำอะไรท่านผู้ชมดูครับโอ้โหดูผมไม่อยากไปที่ไหนเลยถ้ามาเจอที่สวยงามอย่างนี้ในประเทศไทยครับ ก็คือไม่อยากไปตรงไหนเลยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดู อย่างที่บอกครับว่าที่ใดนั้น ทำงานเหนื่อยหรือ ไม่ได้พักผ่อนแต่เราออกมาต่างจังหวัดใกล้ๆ ใกล้ๆแล้วก็พักผ่อนบ้างก็คงจะดีฮะนี่นี่ผมเดินมา เมื่อกี้คนเขาไปลงเรือกันครับท่านผู้ชม คนเขาไปลงเรือ นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมดู ว่าผมมาเขื่อนขุนด่านใช่ไหมเขื่อนขุนด่านขุนด่านปราการนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลโครงการอันต่อเนื่องมาจากพระราชดำรินะฮะ ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชม <laughs> ผมยืนอยู่หน้าเขื่อนขุนด่านเลย ก็มาเที่ยวนครนายกครับวันนี้มาพักผ่อนบ้านพี่เขากลางเต็นท์แล้วก็เดินทางมาดูเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูตรงจุดจุดนี้ครับ ไปตรงนู้นนะฮะ ดูฮะเนี่ย เรือสองร้อยบาทครับ นั่นนะฮะท่านผู้ชม ค่าเรือสองร้อยบาท แล้วก็ นั่งเขาพาล่องเรือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปเที่ยวฝั่งนู้น ประเทศไทยเราก็สวยกว่าคือ ผมก็ว่าถือว่าสวยที่สุด เดี๋ยวถ้าดูว่ามัน เป็นแหล่งน่าท่องเที่ยวหรืออะไรยังไงเราก็จะ พาท่านเดินทางไปในนครนายก แต่ผมถือว่ายอดเยี่ยม เนี่ย เป็นที่เที่ยวครับ แหล่งท่องเที่ยว คิดดูว่าคนเราอ่ะทำงานเหนื่อยจากกรุงเทพหรืออะไรต่างๆหรือที่ต่างๆนะครับก็มาพักผ่อนมาเที่ยวแต่นครนายกนี่มันใกล้กรุงเทพมากแล้วตรงนี้ผมวิ่งมาร้อยโลเองครับ วิ่งมาร้อยโลแต่มาบ้านพี่เขานะครับ บ้านแกเป็นบ้านสวนนะครับ และแกก็จะทำเป็น อาจจะในอนาคตทำเป็นโฮมสเตย์ครับท่านผู้ชม ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ ผมจะเดินมาตรงนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชม แต่พูดถึงว่า มันไม่ได้ เดินทางเหนื่อยหรือลำบากเพราะว่ามันเป็นถนนหลวงไปแล้ว มันเป็นถนนหลวงทั้งหมดแล้วฮะที่นครนายก ก็ถือว่าขึ้นมาก็ คือเตรียมมาอย่างเดียวครับ เตรียมมันนี่มาอย่างเดียวนะครับ เตรียมมันนี่มาอย่างเดียวก็คือเป็นเงินเท่านั้นเตรียมมาได้เลยครับของขายเต็มเลยเดี๋ยวจะพาเดินไปดูของขายทางนู้นท่านผู้ชม นู่นนู่น สองหนุ่มใหญ่ สองหนุ่มใหญ่ไปใสครับท่านผู้ชมดู หนุ่มใหญ่ แต่พี่ไพโรจน์ก็ชอบประเทศลาวมากเลยนะเพราะเขาชอบกินแบะ ใช่พี่กินแบะไหม กินแบะที่ประเทศลาวดีไหม <laughs> เขาชอบกินแบะครับ แต่ช่วงนี้ผมชิมให้ท่านผู้ชมดูได้ไม่ไม่เยอะหรอกครับผมกินได้ไม่เยอะ ท่านผู้ชมดูอ่าเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศขึ้นจากเรือมีรถเช่าด้วย
รถเช่า มีรถเช่ามีสันเขื่อน
อ่าเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์รถเช่าตรงนี้ นะครับก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวจะถามดูว่ารถเช่าเขาเท่าไหร่ เนี่ยฮะท่านผู้ชม คือรถเนี่ยขับรอบเขื่อนเลย รถนี่ขับรอบเขื่อนนี่นี่นี่ นี่ท่านผู้ชมดู ขับคานะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับตรงนี้ บริการรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวจะดูว่าบริการรถไฟฟ้าเขายังไง เดี๋ยวผมจะดูหน้าตู้ก่อนนะ เนี่ยท่านผู้ชมดู นี่นี่นี่หน้าตู้รถไฟฟ้า ก็จุดบริการรถนี่ฮะนี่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 ท่านผู้ชมดู สี่ที่นั่งสามร้อยห้าสิบบาทหกที่นั่งห้าร้อยครับท่านผู้ชม ก็เช่าหนึ่งชั่วโมงครับ ใช้ใบบัตรประชาชนใบขับขี่ในการเช่าห้ามนั่งเกินอัตราที่กำหนดสิบแปดปีบริบูรณ์ครับ ผมเกินสิบแปดปีบริบูรณ์แล้วครับ ดูดูคนเยอะมากเลยวันจันทร์ครับท่านผู้ชมวันจันทร์ ดูดูมาทางนี้เดี๋ยวเราจะดม เตรียมเงินมาอย่างเดียวครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมว่ามีอะไรบ้างร้านกาแฟร้านอะไรมีหมดทุกอย่างบนเขื่อนขุนด่านเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวมาตรงนี้ นี่นี่ ไปตรงนี้ อ่าครับนี่นี่นี่ นี่ครับ มีหมวกก็มีขายฮะนี่หมวกหมวกมีขายหมวกเออร้านกาแฟก็มีท่านผู้ชม มีหมดทุกอย่างครับบนเขื่อนขุนด่าน เค้กไข่ชิ้นละสิบ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมดู มีหมดครับมีลูกชงลูกชิ้น น้ำเปล่ามีขายหมดครับบนเขื่อนขุนด่านท่านผู้ชม นี่ เตรียมเงินมาอย่างเดียวไม่ต้องเหนื่อยมีหมดทุกอย่าง ยาวไปถึงนู้นเลยท่านผู้ชมกิโลหนึ่ง เดี๋ยวผมคงต้องกลับแล้วละครับจะปิดคลิปให้ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นพี่เขาไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ พี่สองคนเขาไปไหนอ๋อขึ้นรถแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปเลยครับ พี่เขาจะทิ้งผมไว้ที่เขื่อนขุนด่านแล้วไป เดี๋ยวไปแล้วครับ นี่นี่นี่ครับท่านผู้ชมรถจี๊ปที่เรามานี่รถจี๊ปนี่พี่ไพศาลเจ้าของรถ ถ้าแกขายผมผมก็เอาแล้วฮะท่านผู้ชมไม่เอาได้ยัง นี่จี๊ปเชลกีครับท่านผู้ชมทะเบียนก็สวย งวดนี้ใส่ไปได้เลยเต็มเต็ม งวดนี้ทะเบียนรถแก ไปแล้วครับได้แล้วครับ เดี๋ยวนะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลงไปนะครับ เดี๋ยวเราผมจะปิดคลิป อย่าลืมนะครับ ท้ายคลิปคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะแปะคู่กันไว้ก็เป็นที่พี่ไพศาลนะครับแกจะขายให้ทุนการศึกษาลูกไปเรียนนะครับผมช่วยอุดหนุนอุดนำกันหน่อยนะครับ ก็ราคาไม่แพงครับที่มีโฉนดพร้อมเลยครับที่สามไร่แล้วก็ที่ก็สวยด้วยผมไปดูมาเรียบร้อยแล้วแต่พอดี ผมไม่ได้อัดคลิปไว้แต่เดี๋ยวจะแปะคลิปคู่กันไปให้ครับคลิปสองนะครับคลิปหนึ่งคลิปสองจะแปะคู่กันไปให้ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอขอบคุณมากครับ ที่ท่านกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมมีรายได้เพื่อพาท่านเดินทางไปในที่ต่างๆครับ แต่วิเคราะห์วิจารณ์ข่าวก็ ผมยังทำไม่เยอะเลยเพราะว่าข่าวพักหลังนี่มันก็ไม่ค่อยดี ก็วิเคราะห์กันไปนะครับข่าวข่าวบ้านเมืองจะเป็นยังไงเราก็ต้องตัดสินใจดูกันเอาครับผมนี่นี่นี่ท่านผู้ชม ทางลงเขื่อนขุนด่าน โดยพี่ไพศาลครับ หนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่ นี่นี่นี่พี่ต้นพี่ต้นเนี่ยเขาหนุ่มเขาหนุ่มนักเที่ยวหนุ่มนักเที่ยวของลาวครับนี่เออจำได้ไหมครับจำได้ไหมครับสาวลาวจำได้ไหม โอ้โห ไปถึงไปถึงกุสุมาเลยครับข้ามปากเซนั่งเรือไปคนเดียวยามค่ำคืนอีกต่างหาก คือไปเที่ยวนะไปเที่ยวไม่ได้ไปทำอะไร เพราะบางทีพี่เจี๊ยบอาจจะดูอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วกันขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมลงเขื่อนขุนด่านแล้วเดี๋ยวกลับไปเก็บของที่บ้านพี่เขานะครับแล้วก็จะออกเดินทางมุ่งเข้าสู่กรุงเทพใครสนใจที่พี่ไพศาลเดี๋ยวผมจะแปะคลิปให้นะครับเอ่อเป็นคลิปที่สองใกล้กับบ้านเท่งเถือเทิงใกล้กับบ้านเท่งเถือเทิงครับ อยู่ในน่าจะเมนเมนเดียวกันด้วยเพราะว่าขับมานิดเดียวก็เป็นบ้านเท่งเถิดเทิงแล้ว ก็บ้านเขาก็สวยนะครับอ่าดาราตลกชื่อดังด้วยอีกต่างหากแต่ผมมันก็ยังไม่ดังเลยขอท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เยอะด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม